สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับยายนกรถบ้าน วันนี้ยายเอาบรรยากาศของลานแคมปิ้งที่เขื่อนลำตะคองมาฝากนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครสงสัยยายจะได้เหมาลาน ที่เห็นไฟเป็นทางอันนั้นคือไฟของ มอเตอร์เวย์นะคะ มอเตอร์เวย์สายหก มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก แต่วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดี มันเป็นหมอกควันฝุ่นควันเยอะ ตอนเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศ ลมเย็นชิวๆอยู่ แต่ว่า หมอกควันมันเยอะ ภูเขาแทบมองไม่เห็น ถ้าเกิดใครมองดีๆตรงนั้นน่ะมันจะเป็น เอ่อ กังหันลมนะคะ แต่ด้วยความที่หมอกควันมันเยอะ หมอกควันมันมันเลยมองไม่เห็น และฝั่งตรงนู้นที่เรามองเห็นนะเป็นฝั่งของเขื่อนลำตะคองนะคะ เป็นน้ำลำตะคอง แต่ บรรยากาศวันนี้มันทำให้เรามองอะไรขมุกขมัวไปหมด สำหรับวิวของแคมป์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไฟยังไม่ติด อาจจะเริ่มติดแล้วเป็นบางจุด สำหรับจุดนี้เป็นบ่อน้ำ แต่ว่าน้ำมันแห้ง มีคนเดินตกปลาอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ปลาหรือเปล่า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะ แล้วก็อันนี้เป็นอ่างล้างจาน มีน้ำยาล้างจาน แล้วก็ฟองน้ำเตรียมให้ด้วยนะคะ อันนั้นเป็นแปลงดอกทานตะวัน แต่ว่าตอนนี้มันแห้งเหี่ยวแล้ว อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแยกเป็นโซนเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนผู้หญิง ห้องอาบน้ำมี มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย ห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ แยกชายหญิงชัดเจน นี่นะคะ มีไฟสว่างสอง ของผู้ชายก็จะอยู่ ถัดหลังไปจากทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้หญิง อยู่ด้านหน้า สะดวกสบายสวยงามดีค่ะ สำหรับ ลานแคมปิ้งเขื่อนลำตะคองนะคะ อยู่ภายใต้การดูแลของทหารนะคะ จะมีทหารเฝ้ายาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางประตูทางเข้าทั้งสองทาง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ โครงการโปรเจกต์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะเป็นน้อยเป็น แต่ทุกอย่างเข้ามาง่ายค่ะ แค่แอดไลน์เป็นเพื่อนแค่นั้นเอง ตอนที่ยายมาก็คือคนละหนึ่งร้อยบาท มีไฟ แล้วก็มีห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น สองคนก็ สองร้อยบาท ไม่เสียค่าจอดรถ ประมาณนี้ค่ะ เอาวิวมาฝาก แต่บรรยากาศมันอาจจะขมุกขมัว ลมแรงมาก แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า